เป็นหยังคือซ่าแท้งานนี่ฮะ คือบ่ไปบ่มาบ่มาบ่ไปหรอกแกะๆแม่ๆตัดตัดๆอยู่ โอ้
มันลูกน้องเพิ่นบ่ได้เนาะน้องเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
โอ้ยกระเบื้องเขา อย่างงามเต็มแผ่นก็มาตัดทิ่มโอ้ย เมื่อยเด้ วัด สั้น ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อบ่ ผิดลื้อ นะครับนะ งานเป็นงานฝีมือนะครับนะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ พรวดพลาดบ่ได้นะครับ ทีละแผ่นแปะๆไปนะครับนะ อืม กึบนาน ตอนเที่ยงนี่ได้กึบหรือบ่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดทิศเถอะ ว่างเว้นเมื่อไหร่เป็นกรึบมันบอก นี่ ดูนะครับมันมันมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่ก็ไม่ยากสำหรับสายจวด ตัวบนนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เดิน เดินขอบแล้วเนาะขอบอลูมิเนียมเนาะนี่เนาะ โอ้อย่างงามเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้อครับเด้อนะ ส่วนตัวนี้ก็ยังจะเช็ดนะครับมันเช็ดออกง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับ เขตเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ ว่าจังได้
งอนี่เครื่องมือเนาะ งอนี่เครื่องมือ ฮะ งอนี่เครื่องมือ อะไรผิดนี่นะ
ไม่ซื้อ โอ้ย หนัก
มื้ออื่นนี่แวะซื้อแล้วก็เอาบิลมาเอาเงินนำลาว ตัวใดมันบ่ครบยังเบิ่งเอาเบิ่งเอาแล้วก็จดจดไว้แล้วก็ซื้อแล้วก็นี่แวะซื้อนี่ก็ได้ ยังมาเอาเงินนำลาว
เอาเงินน้ำเราไปซื้ออะไรกันบ่มีเงิน
เงินไปเบิด
ไปก็จิ้วเลยแหละ
ดีฮะ
มือก็เมื่อกันตัวบาทเนี่ยเลี้ยวตัว
มื้ออื่นนี่บ่ แล้วอีหลีนี่มื้ออื่นนี่
เดี๋ยวสัตว์
แล้วฟ้า
เดี๋ยวสัตว์
นานแล้ว งานเป็นงานละเอียดเนาะมัน ต้องได้ แกะๆแม่ๆไปนะตัดอีกแล้วครับเนี่ย
กระเบื้องเขาซื้อมาดีๆก็แต่ทำ
อืมตัดทำไมทำไมต้องตัด
บอกว่าต้องทำตามเจ้าของ
ผมไม่เข้าใจผมถึงถามคุณตัดทำไม
ต้องทำ ตามตามใจเจ้าของบ้านครับ
ประเด็นเดียวนี่แหละครับ
ความจริงผมก็ไม่อยากตัดครับผมอยากจะแผ่นใหญ่เต็มเลย
เอ๊บนะ นี่ครับ แล้วก็ ภาษาบ้านเฮาภาษาอีสานนี่เขาว่าต้วยปูนครับต้วยปูนนะครับ ต้วยเอาครับนั่นนั่นนั่น ปูนแปะแปะแปะ
แล้วเขาเรื่องห่วงตัวนี้
เกี่ยวอย่างนี้แหละ หนึ่งกับความมุดมุดมุดเลย เป็นสนทนา
เอ๊บ ถ้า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 บ่ได้จวดนี่มันสิสิตรงอยู่บ่แนวมันเนี่ยบ่ตรง โอ้ยเนาะ มันมีผลต่อสายตาแม่นบ่ อ๋อเข้าใจแล้วซะ
มือสิบเที่ยง
มือบ่เที่ยงแม่นบ่ ใจก็บ่นิ่ง
จ้างสายจวดมาต้องทำใจ
นี่ก็เป็นขอบ
ที่ไหนได้มาละ เขาเรียกว่า
ปั๊บ นี่ก็กำลังเจาะรูประปานะครับรูประปา เพื่อเดินท่อประปาเข้ามา นั่นก็ตัดอีกแล้ว อืม อืม มันก็ดูแล้วผมว่า เอฟ ซี ครับ ปีนี้ไม่น่าเสร็จนะครับ <laughs> แต่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนเสื้อสีส้มเนี่ยบอกว่า พรุ่งนี้เสร็จ พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้แล้ว แล้วฟ้าครับ
อยาก อยากเสร็จไวซื้อมาเลย
<laughs>
เสร็จแน่
มันก็ มันเป็นงานตกแต่งเนาะหัวหน้าเนาะมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ต้องพิถีพิถันเลยได้แม่นบ่
เอ้ย
บ่ซั่นงานออกมาบ่ดีก็ งานระดับนี้แล้วมันต้องฝีมือ ต้องฝีมือเท่านั้น นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ